สิหามาปลูกก็น่ะ
สวัสดีค่ะ
มาปลูกอยู่น้องสาร
มาเบิงสวนป่าค่ะพี่น้องมาอัปเดตค่ะ เบิงพี่น้องเบิง ที่แม่หน่อยปลูกเดือนกรกฎาปีที่แล้วค่ะ เนี่ย ปลูกทิมไว้แล้วบ่ได้มาเบิงเลยพี่น้องเลย
นี่จะมาปลูกมา
เมื่อนี้ก็เลยมาเบิงกับคุณยาย
โอ้ยมันตายสองต้น
หลอดหลายอยู่ได้พี่น้อง ถือว่าหลอดอยู่ประมาณ
นี่นี่นี่สิเอามานี่ต้นหนึ่ง
แม่หน่อยว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะ
สิเอากุ้งม่วงมาอีกก็น่า
เนี่ยไปดูปลา
เมื่อนี่แหละสิเอากุ้งม่วงมา
เนี่ยคุณยายกุล เนี่ยคุณยายกุล
สิเอากุ้งม่วงมาใส่นี่
เนี่ยคุณยายแล้วปลูกต้นม่วงไว้
สอง สามเดี๋ยวมาใส่สองต้น
เนี่ยอยู่บ้านหนูบอกไล่ได้แม่
ตายอยู่มันถึงจะขังดีบุดี
ดีแล้วเว้ยเนาะ
ข่อยสิเอาของข่อยมาไง
พุ่นนะเราว่าของเราดี เบิ่งแน่
เออก็ไง
แน่ปีที่แล้วเราปลูกไว้ โอ้ยแมงบีพี่น้องเอ้ยแมงบีตอนตอมคนงาม ที่มันตอมหลายเบิ่งแน่
ว่าตัวนี้ก็ใส่อยู่เลย
รอดบ่ทุกต้นได้พี่น้องนี่เห็นบ่ เป็นสายไปเนี่ย
แต่ว่าพอนี่เรา เราปั่นเห็นหมอนปั่นก็ดีกูบ่ปั่น
อ่ะคุณตาอันปั่นเนาะ
แต่ว่ามันหนาบ่หลาย
เออยานบ่หลาย
ต้นนั้นบ่ได้ปั่น
เออ
เอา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 รถมาถากใหม่
มาโลโคเคกวะ
ปั่นนั่นล่ะมันดี
ยืนยืนเทียบต้นไม้เบิ่งคุณยาย
มันสิสูงเพียงคอนี่
<laughs> คุณยายมันสิสูงเทียงคอละ
ของต่ำๆเนาะ
อ่ะจับขึ้นเบิ่งแม่แม่ นั่นเห็นบ่
เพียงเอิกเนาะ
เออนั่นเห็นบ่
ของเอิกต่ำๆน่ะ
นั่น โอ้ยแมงวี
เพียงเอิกอยู่นี่แหละ
เนาะข้าวเดียวเนาะ
เอาคุณไม่ใส่หนีรีบๆเด้อสวมหัวเย็นมือ
โอ้ย
เดี๋ยวมาใส่อยู่แล้ว
รอดทุกต้นเลยพี่น้องรอดทุกต้น
มันไปเหมือนกันมันต้องหากินว่ะ
เนี่ย
ไปหมุนมา สามสี่คนเลย
เนี่ย
ที่มันจะมาน้ำมืออยู่บนนอน
นี่เด้ออาวิเด้อจะเบิ่งเด้อต้นไม้จะปลูกไว้ น้องเราปลูกแล้วเราเรามาซอยปลูกแล้วเราไปเมืองนอกพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวบอกให้เราเบิ่งกัน น้องสาว เรามาปลูก แล้วเราก็ไปต่างประเทศ เราพันเห็นจักเถื่อนี่เด้อนี่เด้อต้นไม้ที่จะปลูกไว้ อืมพี่น้องเลย คืองามแท้ อันนี้ต้นแดงพี่น้องเนี่ยต้นแดง เนี่ย แถวนี้ต้นแดงทั้งเบิดเลย เนี่ย ในแถวนี้ต้นแดง อันนี้แถวนี้ประดูป่าพี่น้องเนี่ย เนี่ย เฮ้ยว่าแม่นต้นนี้ประดูป่า ต้นนี้พะยุง เนี่ยพี่น้องพะยุง อันนี้ต้นแดงค่ะ โอ้ยแถวนี้หลอดหมดเลยพี่น้อง โอ้ยจะมันอยากมีเวลามา จัดการเจ้าเด้เทวดาคุ้มครองเจ้าเด้อ เดี๋ยวให้แม่เคลียร์งานนี้สักน้อยหนึ่งแม่สิมาจัดการ ต้นซักก็อยากได้ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย อยากได้ขี้งัว นี่ละสวนที่แม่หน่อยบอกให้ฟังว่าแม่หน่อยสิมาอัปเดตนะคือสวนตัวนี้ละพี่น้อง รอดหลายอยู่ พุ่นนะ เห็นบ่น้อแม่หน่อยก็ ส่องกล่องไปซื่อๆเด้ มันบ่เห็นห่วงดอก พุ่นคุณยายรีบๆไปทางพุ่น นะพี่น้อง แต่อันซ่อนเนาะ พุ่น ทั้งพุ่นกับแม่นได้พี่น้องพุ่นหอดหอดชายปลาทั้งพุ่น เนี่ยกระปูเข้าไปนี่นี่ แต่ว่าเลยยุค่าไปมันก็เป็นป่าเดิมกับบ่ได้ไปปลูกเพิ่ม ก็มีต้นสาดต้นหยังทั้งใน เนี่ยทั้งนี้ก็ แถวป่าพอกป่าหยัง เนี่ย เนี่ยแถวนี้ก็หอดลวดลวดน้ำ ถือว่ารอดหลายพี่น้องรอดหลาย เนี่ยปลูกทิมไว้พี่น้อง ก็รอดอยู่ มันคุณยายเราก็อยากมาเฮ็ด เอางั้นแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวแม่หน่อยสิมาใส่ปุ๋ยเอาขี้งัวมาถมบัดนี้เดี๋ยวจะสิอัปเดตอีกเทื่อนึงนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ